สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของรถยนต์ระดับตำนาน ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ SUV ตัวจริงสายแกร่งที่ผสมผสานความหรูหราความแข็งแกร่งและสมรรถนะออฟโรดไว้ในคันเดียว นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero รถยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของอิสระและความมั่นใจในทุกเส้นทาง Mitsubishi Pajero ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการมากกว่ารถ SUV ทั่วไปโครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมดีไซน์ที่ดูภูมิฐานและทรงพลังในทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกดุดันแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน เส้นสายตัวรถดูสง่างามเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล หัวใจสำคัญของ Pajero คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้การขับขี่บนเส้นทางชันทางโคลนหรือทางลูกรังเป็นเรื่องง่ายระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD คือจุดเด่นที่ทำให้ Pajero แตกต่างผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบถนนเปียกหรือเส้นทางออฟโรดหนักๆรถคันนี้พร้อมลุยอย่างแท้จริง ช่วงล่างของ Mitsubishi Pajero ถูกปรับจูนมาอย่างสมดุลให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนปกติ แต่ยังคงความแข็งแรงและมั่นคงเมื่อเจอสภาพถนนที่โหด ระบบกันสะเทือนช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้เดินทางไกลหลายชั่วโมง ภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจ เบาะนั่งขนาดใหญ่หุ้มวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีตำแหน่งนั่งสูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ คอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูใช้งานง่ายพร้อมระบบมัลติมีเดียที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงคมชัด เหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือทริปผจญภัย ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Pajero มาพร้อมระบบถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสถานการณ์ Pajero ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV สำหรับลุยป่าเท่านั้นแต่ยังเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ภาพลักษณ์ของรถให้ความรู้สึกภูมิฐาน น่าเชื่อถือและสะท้อนตัวตนของผู้ขับที่รักอิสระและคุณภาพ สำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งความแข็งแกร่ง ความสบายและความปลอดภัย Mitsubishi Pajero คือคำตอบที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก เป็นรถที่ใช้งานได้นานคุ้มค่าและพร้อมพาคุณไปได้ไกลลกว่าที่เคย ถ้าคุณกำลังมองหารถที่สามารถพาคุณออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นทาง Mitsubishi Pajero คือเพื่อนร่วมทางที่คุณไว้วางใจได้อย่างแท้จริงสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมรถยนต์ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ SUV ระดับตำนานที่อยู่คู่กับสายลุยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่ง ความทนทานและความหรูหราในคันเดียว เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอก Mitsubishi Pajero มาในดีไซน์ที่ดุดันแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความพรีเมียมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างคมชัดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูบึกบึน สะท้อนถึงความเป็น SUV ตัวจริงที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคง ด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่ช่วยเสริมความดุดัน ส่วนด้านท้ายออกแบบอย่างลงตัวให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและใช้งานได้จริง เหมาะทั้งการเดินทางในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่มาพร้อมความอเนกประสงค์ เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ให้ความนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลแผงคอนโซลออกแบบอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอแสดงผลที่รวมระบบความบันเทิงและข้อมูลการขับขี่ไว้อย่างครบครัน พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับทั้งผู้โดยสารและสัมภาระได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบครอบครัว หรือการเดินทางท่องเที่ยวแบบลุยๆ Pajero ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังสูง ตอบสนองได้ดีทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่น ทางโคลนหรือทางชัน Pajero ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบาย ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวล แต่ยังคงความแข็งแรงช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นี่คือจุดเด่นที่ทำให้ Pajero เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Pajero ให้มาอย่างครบครันทั้งระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยรอบคันเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกเส้นทาง ในเรื่องของความคุ้มค่า Pajero ถือเป็น SUV ที่ให้สมรรถนะและความทนทานในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอยู่ในระดับที่เหมาะสม และมีชื่อเสียงด้านความอึดถึกทนทำให้เป็นรถที่ใช้งานได้ยาวนาน สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero คือ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัย หากคุณกำลังมองหา SUV ตัวจริง Pajero คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ดีๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ